ยกที่ 5 ยกสุดท้ายนะครับ ชิงดำนะ ราคาอยู่แดง 2-1 5-2 รอง แดงไก่ป่าน้ำเงินโล่เงินนะ ยกสุดท้าย ยกสุดท้าย อยู่แดงอ่ะ 2 ต่อ 5-2 รอง แดง 2 ต่อ แดง 2 ต่อ อยู่แดง 2-1 อ่ะ แดง 2-1 แดง 2-1 ไก่ป่าออกมาถอยแล้ว แดงไก่แดง 2-1 แดง 2-1 อยู่แดง 2-1 อยู่แดงนะ อยู่แดงนะ เหมือแดงอย่างเดียวอ่ะ เหมือแดงเดียว เหมือแดงเดียวแล้วจะมาน้ำเงินไอ้แดงมาถอยอ่ะ ยก 5 ไป ยก 5 นะ ยก 5 นะ แดงไก่ป่าน้ำเงินโล่เงิน ต่างคนต่างไม่เข้านะ เหมือแดงอย่างเดียว เหมือแดงเดียว เหมือแดง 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 ราคาเหมือแดงนะ ต่างคนต่างไม่เข้านะ เหลืออีก 1 นาที 50 วินาที อยู่แดงแล้วแดง ราคาอยู่แดงนะ คนโบกน้ำเงินไม่เล่นนะ ต่างคนต่างไม่เข้า แดง 2-1 วัดใจกรรมการนะ วัดใจกรรมการ แล้วแต่กรรมการนะ เหมือแดงอย่างเดียว เหมือแดงเดียว เหมือแดง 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 น้ำเงินเตะไม่เข้า เตะไม่เข้า ราคาอยู่แดงนะ อยู่แดง เหมือแดงอย่างเดียว เหมือแดงเดียว เหมือแดงเดียว เหมือแดงนะ เหมือแดง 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 บรรยากาศนะ เหมือแดง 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 เหมือแดงนะ เหมือแดง เหมือแดง อยู่แดงซ้ำสองต่อ ยก 5 นะ แดงซ้ำสองต่อ อยู่แดงนะอยู่แดง แดง2-1แดง2-1แดง2-1หมดยกสุดท้าย แดง2-1แดง2-1แดง3-1แดง3-1อยู่แดง3-1แดง3-1แดง3-1เสมอ เสมอเสมอ เสมอสมันเกินเสมอกันนะครับไก่ป่าพอวิเศษยิมเสมอโล่เงินดาบรันสารคาม กันนะครับเสมอกัน เสมอกันเสมอกัน สรุปแล้วไก่ป่าเสมอโล่เงินนะ โล่เงินแก้มือไม่ได้